สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวช่วย ของ ไขควงกระแทกนะครับ ของ DEWALT นะครับ เจ้า ไขควงกระแทกนะครับที่ จะมาแนะนำนะครับเป็นตัวช่วยให้กับไขควงกระแทกไร้สาย นะครับของ DEWALT นะครับนี่ก็คือชุดนี้เลยนะครับที่เขาเกิดมาเพื่อ ชุดไขควงกระแทกของ DEWALT เลยนะครับแล้วก็สามารถใช้ได้กับสว่านไฟฟ้าไร้สายของ DEWALT ได้นะครับทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม นะครับมีสามตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาแกะกันดูเลยนะครับว่าข้างใน แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ก่อนที่จะมาแกะกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูในกล่องนะครับในแพ็คที่เขาจัดมาให้นะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับด้านหน้ากันนะครับก็จะมีตัวบอกว่ามีรูปบอกว่านะครับสามารถใช้ในรูปแบบไหนได้บ้างนะครับก็จะมีแบบนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีตัวหนึ่งตัวที่ตัวที่หนึ่งก็จะเป็นหัวจับ ไขควงนะครับตัวที่หนึ่งตัวที่ อ่าสองแล้วก็จะมีตัวที่สามนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีอีกตัวหนึ่งเป็น มือจับนะครับ แล้วก็จะมีรูปให้ดูนะครับวิธีการใช้งาน ของในแต่ละตัวต่อนะครับที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเรามาดูแกะดูกันเลยนะครับแล้วก็จะมาประกอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวนี้เขาประกอบแล้วก็ใช้งานยังไงนะครับ ก็ ออกมาแล้วนะครับนี่ก็จะมีคือนี่คือตัวพระเอกเลยนะครับที่จะ ใช้ คู่กับ ตัวไขควงกระแทกนะครับตัวนี้ก็จะเป็น ตัวที่สามารถที่จะใช้ใน มุมแคบหรือก็มุมโค้ง ในกรณีที่หัว สว่าน ในกรณีที่ไขควงกระแทกของเราเข้าไม่ถึงนะครับเราก็จะใช้ตัวนี้นะครับต่อที่ตรง ช่องที่ ไขควงกระแทกของเรานะครับ เดี๋ยวจะต่อให้กับเพื่อนๆดูนะครับว่าตัวนี้มันต่อไงนะครับ มาแล้วนะฮะ ตอนนี้ เราก็จะต่อเข้ากับ แล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อันนี้ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะสามารถที่จะ ใส่ หัวดอก ดอกไขควงนะครับมาใส่เข้าไป ใส่ไขควงอย่างนี้นะครับ ตัวอย่างนี้ใส่เข้าไป แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปในที่แคบๆนะครับ ตัวนี้สามารถใส่หัวไขควงเข้าไปได้เลย เสร็จแล้วเราก็ สามารถที่จะใช้งานนะครับเนี่ย ใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้ อ่าก็จะเป็นทำงานในที่แคบๆนะครับ ในขณะที่ตัวสว่านเองเข้าไม่ถึงนะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ได้นะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะเดี๋ยวจะต่อให้กับเพื่อนๆดูอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้ เรา ก็จะใช้กับหัวตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวตัวตรงนะครับ ตัวตรงแล้วก็ต่อเข้าแล้วก็สามารถที่จะ ใช้มุม เก้าสิบ องศาได้นะครับ ใส่เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือใส่เข้ามาแบบนี้ ก็จะดันขึ้นไปนะครับ จะมีตัวเดือยอยู่นะครับ สีดำๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็กดกดตัวสีดำนะครับ แล้วก็ เลื่อนตัว ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ใช้ตัวนี้นะครับ หมุนไปหมุนมาได้หลายทิศทางนะครับ เพื่อที่จะ ใช้ดอกไขควงนะครับ ก็เสียบเข้าไปด้านบนตรงนี้เลยนะครับนี่ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ สำหรับตัวนี้วิธีใส่นะครับ เพื่อนๆก็ ใส่ตัวหัวตัวนี้หัว หัวเก้าสิบองศาเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะมีตัวสีดำๆจุดสีดำๆตรงนี้ที่จะเป็น ตัวกดเข้าไปนะครับ กดไปปั๊บนะครับ เพื่อนก็เลื่อนตัวนี้เลื่อนเข้าไป นะครับ เลื่อนเข้าไปก็จะมีตัว ตัวที่จะ เลื่อนเข้าไปส่วนแล้วก็จะ แล้วก็หมุนนะครับอ่าหมุนก็จะมีสลักตรงนี้เสียงดังแกรกเลยนะครับ อันนี้ก็เราสามารถที่จะหมุนไปได้นะครับ หลายรูปแบบนะครับ หมุนไปแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะ เข้าไปในมุมแคบๆนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ไขควงไฟฟ้าของเรานะครับไร้สายนะครับ ใช้งานในที่แคบๆได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำงานได้เลย เหมือนกับเรายื่นไขควงเข้าไปในที่แคบๆนะครับ แต่ตัวนี้มาช่วยเรา มาช่วยงานเราได้เยอะเลยนะครับ สามารถที่จะทำงานในที่แคบๆได้นะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นไขควง สว่านไขควงกระแทกเล็กๆนะครับ ที่ย่อมานะครับ แล้วก็ต่อสายมาให้เราได้ใช้งานนะครับ อย่างนี้ สามารถใช้งานได้เลยนะครับ อย่างง่ายๆนะครับ นะวิธีถอดนะครับ วิธีถอดเพื่อนๆก็กดตรงนี้นะครับ กดแล้วก็บิดนะครับ แล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้ได้เลย อย่างนี้ได้นะครับนะ แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะสามารถใช้ได้อีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เพื่อใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับลักษณะก็จะมีเดือยตรงนี้ นะครับ เดือยตรงนี้ที่จะเป็นสลักนะครับเวลาเราจะถอดแล้วก็ กดนะครับแล้วก็หมุนนะครับแต่เวลาใส่แล้วก็ ใส่เข้าไปปกติเลยนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็หมุนอย่างนี้หมุนอย่างนี้นะครับก็จะ มันก็จะเข้าล็อกนะครับ อ่าก็จะเป็น ไขควงนะครับกระแทก นะครับที่สามารถใช้งานเก้าสิบองศาในมุมแคบๆได้ นะครับเราวิธีประกอบนะครับเราก็จะประกอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็ ถอดตัวหัวยาว ออกก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมาดู อันนี้เวลาใส่นะครับเพื่อนๆก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลย นี่ เราก็จะได้สว่านกระแทกที่ สามารถทำงานในที่แคบๆได้นะครับเนี่ยอย่างนี้แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนได้รอบตัวเลยนะครับในการทำงานนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับที่สามารถใช้งานในมุมแคบๆได้อีกแบบหนึ่งนะครับ เราสามารถที่จะ ไข สกรูนะครับ เปิด โหมด โหมดหนึ่งโหมดสองโหมดสามได้ปกติเลยนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะทำงานสะดวก อย่างง่ายๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นตัวช่วยนะครับอีกแบบหนึ่งสำหรับสว่านกระแทก สำหรับไขควงกระแทกไร้สายนะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยให้กับเพื่อนๆได้ทำงานสะดวกมากขึ้นนะครับ เวลาถอดแล้วก็ ดึงแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเวลาใส่ก็จะต้องใส่ให้เข้าล็อกนะครับ ใส่ให้เข้าล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ ดึงดันขึ้นมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะให้ตรงนี้นะครับล็อกนะครับเวลาถอดมันก็กดมาด้านหน้านะครับแล้วก็หมุนนะครับเวลาใส่ก็ใส่เข้าไปเสร็จแล้วก็ ปล่อยแล้วก็หมุนนะครับก็จะล็อกดังแกรกนะครับ แล้วก็จะสามารถใส่ เข้ากับ ตัวไขควงกระแทกเราได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในอีกแบบหนึ่งนี่อย่างนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะ นี่ใช้งานแบบนี้ได้นะครับ หมุนแบบนี้ได้ใช้งานแบบนี้ได้ แบบนี้ได้นะครับหมุนได้รอบเลยนะครับโดยการมีด้ามจับตัวเล็กๆนะครับเพื่อให้มีการใช้งานที่กระชับมากขึ้นนะครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ นะฮะ อย่างนี้เวลาการใช้งานนะครับเวลาจับใช้งานหรือก็จับแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อเพื่อความมั่นคงนะครับ อย่างนี้นะครับวิธีการใช้งานของเขานะครับที่เกิดมาเพื่อคู่กับ สว่านกระแทกเกิดมาเพื่อ ติดสว่านอยู่เรื่อย เพื่อคู่กับ ไขควงกระแทกไร้สายนะครับ มือจับนะครับใช้ได้เฉพาะ มือจับนะครับสามารถใส่ได้เฉพาะตัวตัวนี้นะครับตัวสั้นๆนะครับแล้วก็เข้ากับ เสียบเข้ากับไขควงไร้สายได้นะครับ สำหรับตัวนี้ก็ใช้ได้เฉพาะ ตัวยาวๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆแค่นี้นะครับ จะคู่กันแบบนี้ การใช้งานก็ดันแบบนี้ แบบนี้นะครับแล้วก็กดตรงตรงสีดำๆนะครับแล้วก็ดันเข้าไป อย่างนี้อันนี้อันนี้ใช้ได้นะครับแต่ไม่สามารถที่จะใช้กับ ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้ อันนี้ใช้แบบนี้นะครับอีกโซ อีกแบบนี้นะครับใช้อีกแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี อย่างเงี้ยนะครับเป็น ตัวยาวๆก้านยาวๆสามารถที่จะ บิดได้นะครับได้รอบทิศทางเลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อเข้ากับ ไขควงของเรานะครับ นี่ ก็เพื่อนๆสามารถไป นะครับซื้อมา ใช้ได้นะครับเพื่อเป็นเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ เพื่อนๆสนใจ เครื่องมือตัวนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับเพื่อนๆสามารถไปติดตาม นะครับแล้วก็ไปดูซื้อมาใช้กันได้นะครับที่เกิดมาเพื่อคู่กับ DEWALT นะครับ ไขควงกระแทกไร้สายรุ่น ทุกรุ่นนะครับสามารถใช้ได้เลยนะครับ